พูดจากประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์มา เจ็ด ปี ไม่มีสอนในตำรา ไม่มีสอนในโรงเรียนแพทย์นะคะนะวันนี้หมอจะมาพูดว่าฟิลเลอร์คางทำไมบางคนใช้หนึ่งซีซีก็สวย บางคนก็ต้องใช้สอง บางคนก็ต้องใช้สามนะคะ เวลาพูดเพื่อให้เข้าใจง่ายหมอจะพูดจากด้านในสุดจากกระดูกมาไขมัน มากล้ามเนื้อ แล้วก็มาที่ชั้นผิวหนังนะคะ ทั้งหนังแท้หนังกำพร้าก็รวมๆกันไปเลยนะจ๊ะอันดับแรกนะมาดูทรงกล้ามมาดูทรงกระดูกเธอก่อนนะคะ ถ้ากระดูกคางเธอมันตัดมากนะกระดูกมันตัดมาก หรือว่ากระดูกคางเธอมันสั้นมากนะจ๊ะเวลาฉีดฟิลเลอร์มันก็ต้องใช้ยาเยอะนะคะเออนะคะสองซีซีสามซีซีก็ว่าไปนะคะเพราะว่าเบ้าหน้าโครงสร้างเดิมมันมันมันไม่ดีอะค่ะเธออยากคางละมุนสวยเหมือนหมออย่างนี้เธอก็ต้องใช้ฟิลเลอร์เยอะขึ้นนะคะนะต่อมาชั้นไขมันนะคะชั้นไขมันเกี่ยวยังไงนะคะบางคนนะไขมันน้อยมากนะคะเพราะว่าแก่ไขมันน้อยมากเพราะว่าแก่นะคะพอไขมันน้อยข้างในมันก็กลวงนะคะเนื้อข้างในคางมันก็กลวงนะคะมันก็ต้องใช้ฟิลเลอร์เยอะขึ้นนะเพื่อที่จะดันคางออกมานะคะบางคนเธอคิดดูข้างในมันเป็นกลวงๆเธอก็ต้องใช้ฟิลเลอร์ข้างในเยอะๆหน่อยเพื่อที่จะดันมันออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไขมันน้อยมันก็จะใช้ฟิลเลอร์เยอะขึ้นนะคะเออใครไขมันพอดีพอดีนะคะเออมันก็จะใช้ฟิลเลอร์น้อยลงนะคะหนึ่งซีซีสองซีซี สามซีซีก็ว่าไปนะคะต่อมาชั้นกล้ามเนื้อนะคะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยชั้นกล้ามเนื้อเกี่ยวอะไรนะคะชั้นกล้ามเนื้อบางคนกล้ามเนื้อมันเกร็งกล้ามเนื้อมันรัดมากนะคะเออฉีดฟิลเลอร์ไปเท่าไหร่อีกกล้ามเนื้อมันก็ รัดไว้นะคะไม่ให้มันคลายตัวออกมานะคะฉีดเท่าไหร่ก็ได้ เนี่ยหนึ่งซีซีก็ได้ยาวเท่านี้สองซีซีก็ได้ยาวเท่าเดิมเพราะว่ามันดันออกมาไม่ออกมาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กล้ามเนื้อคางมันรัดมากๆอ่ะเออหนึ่งซีซีบางครั้งแน่นแล้วค่ะฉีดเพิ่มมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะคะยกเว้นว่าบางคนนะก็จะมี trick ว่าบางคนรู้ว่ากล้ามเนื้อมันรัดมากเธอก็ฉีดโบท็อกตรงกล้ามเนื้อนะคะโบท็อกทำงานกับกล้ามเนื้อนะคะโบท็อกทำงานกับกล้ามเนื้อฉีดโบท็อกนะเพื่อคลายกล้ามเนื้อคางก่อนนะคะเธอก็จะสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้มากขึ้นให้มันยืดออกมาได้มากขึ้นนะคะอันนี้เข้าใจนะคะเออแต่ว่ามันก็มีบางคนค่ะฉีดคลายเท่าไหร่ก็ได้เหมือนเดิมเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันรัดมากๆนะคะมันมีผังผืดมีกล้ามเนื้ออะไรไม่รู้ค่ะรัดแน่นอยู่ข้างในนะคะฉีดยังไงนะคะฉีดยังไงดันยังไงฉีดโบท็อกคลายยังไงมันก็มีช่องว่างให้ดันให้ดันคางออกมาได้แค่นิดเดียวนะคะนะบางคนนะขนาดเสริมยังเสริมไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามันแน่นมากนะคะไม่มีที่ให้วางซิลิโคนก็มีเหมือนกันนะคะต่อมา ชั้นหนังแท้นะเธอบางคนแก่มากหนังยานมากยืดมากเวลาจับหนังแทบจะติดมือออกมาด้วยนะคะนะคนแบบนี้เนี่ยเวลาฉีดฟิลเลอร์เธอ ใช้ยาเยอะนะเออบางคนใช้ยาเยอะและดีและข้อแปลกคือบางคน พอมันเหี่ยวแล้วมันใช้ยาน้อยก็งงเหมือนกันนะคะเออแต่ส่วนมากเหี่ยวหนังเหี่ยวมากมันก็ใช้ยาเยอะเพราะว่าอะไรมันต้องใช้ยาปริมาณมากเพื่อที่จะดันดันหนังเหี่ยวๆของเธอให้มันตึงออกมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ใช้หนึ่งบางคนก็ใช้สองนะคะแต่บางคนเนี่ยดูหนังเหมือนเหี่ยวๆนะเธอแต่ใช้แค่ซีซีเดียวมันก็สวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดนะมันเป็นแค่แบบหลักการประเมินคร่าวๆประเมินเบื้องต้นนะคะฉีดจริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่เราประเมินก็ได้นะคะแต่ว่าประเมินตามหลักการโดยส่วนมากนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะก็เป็นไปตามที่หมอบอกตามนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ลองตรวจดูคางตัวเองนะคะเออว่าแบบ มันเป็นแบบไหนแบบที่หมอพูดมาหรือเปล่านะคะ แต่สุดท้ายแล้วเธอปวดคางตัวเองเธอก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ <laughs> ฟังไปเฉยๆนะคะเพราะสุดท้ายก็งงๆเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็พอจะรู้เป็นหลักการคร่าวๆแล้วกันเนาะเออว่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ สุดท้ายก็ให้หมอมาประเมินให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ